ข้อที่หนึ่งกล้าคิดกล้าทำ ทำไมเราต้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ คนส่วนใหญ่คิดได้ครับ คิดอยากรวย คิดอยากประสบความสำเร็จ คิดอยากทำความฝันให้เป็นจริง คิดอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างมาก แต่เราเป็นคนที่ไม่กล้าทำ เราคิดได้แต่เราไม่ทำมันก็เหมือนความคิดเราลมๆแล้งๆ วันนี้ความคิดเป็นอุปนิสัยให้เราลงมือทำ ถ้าความคิดเป็นอุปนิสัยถัดวันประกันพรุ่ง เราไม่ทำคิดได้อย่างเดียวแต่เราไม่ทำ ไม่มีทางว่าเราจะประสบความสำเร็จ เราคิดได้ เราก็ต้องลงมือทำทันที เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันจะให้เกิดผลลัพธ์กับสิ่งที่เราจะได้ ถ้าสิ่งที่เราคิดแต่เราไม่ทำผลลัพธ์ย่อมไม่เกิดกับสิ่งที่เราต้องการ ข้อที่สอง มันได้จริงแต่เราเองไม่จริง ทำไมมันได้จริงแต่เราเองไม่จริง ทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จจริง มันเป็นไปได้ เราทำได้ มนุษย์เราทำได้หมด มนุษย์เราสร้างเครื่องบิน บินอยู่บนอากาศได้ มนุษย์เราสร้างหลอดไฟได้ มนุษย์เราสร้าง ไอโฟน สร้างสมาร์ทโฟน สร้างคอมพิวเตอร์ สร้างเครื่องยนต์ สร้างรถไฟฟ้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราจริงหรือเปล่า ถ้าทุกอย่างมันจริงแล้วมันได้จริง มันประสบความสำเร็จจริง แต่ตัวเราเองไม่จริง สุดท้ายความล้มเหลวมันก็มาเยือนเรานั่นเอง นิยามมันก็มาถึงหัวข้อคำว่าไม่จริง คนไม่จริงจะมีเวลาคิดลบ คนจริงจะเอาเวลาไปวางแผนงานว่าทำยังไงเขาถึงจะบรรลุเป้าหมายได้ คนที่เขาสำเร็จเขาจะไม่เขาจะไม่ถอยครับ ไม่คิดจะถอย จะไม่คิดลบเด็ดขาด เขาจะเอาเวลาของเขาไปคิดลบไปพัฒนา ไปพัฒนาตัวเอง เขาจะเอาเวลาตัวเอง เวลาว่างของตัวเองไปคิดลบทำไม เวลาคิดลบคือเวลาที่เป็นขยะ มันทิ้งไปกับเปล่าๆ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย แต่คนสำเร็จเขาจะเอาเวลาตรงนั้นมาสร้างเป็นเงิน มาสร้างเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง คนไม่จริงพอไม่ได้ตามใจตัวเอง เขาก็จะคิดลบทันที คิดอยากเลิกทันที เขาลืมไปว่าตัวเขาเองไม่จริง ทำไม่จริง ลุยไม่จริง ไม่อยากสำเร็จจริงๆ บางคนหลอกคนอื่นได้แต่หลอกใจตัวเองไม่ไม่ได้นะครับ มันหลอกใจตัวเองไม่ได้ สู้ไม่จริง ทำไมถึงสู้ไม่จริง เราบอกคนอื่นว่าเราสู้นะ เราพยายามอยู่นะ เราจะสำเร็จอยู่นะ แต่เราเองนอนอยู่เฉยๆ แสดงว่าเราหลอกใจใจตัวเอง เราทำไม่จริง เหมือนกับเราทำเล่นๆนะครับ ทำไม่จริง ไม่มีสิ่งไหนที่เราทำเล่นๆแล้วเราจะได้จริง ทำเล่นก็ได้เล่น ทำจริงมันถึงจะได้จริง ลุยไม่จริงทำไมถึงลุยไม่จริงครับ เหมือนคุณจะลงน้ำอะครับเอาขาแย่ๆนิดเดียวแล้วไม่ลงกลัวเปียกถามว่าคุณจะอาบน้ำได้ไหมอะ มันอาบไม่ได้ครับเราลุยถ้าเราลุยมันก็ลุยมันจริงๆเหมือนเราเป็นนักวิ่งครับเหมือนเราเป็นนักแข่งรถวันนี้ถ้าคุณไม่เหยียบคันเร่งให้เต็มขาเลยให้เต็มเท้าเลย คุณคิดไหมว่าคุณจะชนะเขา คิดไหมไม่มีทางครับเพราะว่าอะไร คุณลุยมันไม่จริงถ้าทำก็ทำมันมันสุดจริงๆลุยมันจริงๆมันจะได้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่า เราไม่สำเร็จเพราะเหตุผลใดเราจะได้กลับมาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เรียนรู้ใหม่ คนที่ไม่อยากสำเร็จจริงๆ คนที่ไม่อยากสำเร็จจริงๆเขาจะไม่มีความฝันจะไม่มีความพยายาม เขาเรียกว่า ไม่เป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เป็นคนที่กลัวเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างขี้เกียจบ้างเพราะเขาไม่อยากสำเร็จจริงๆวันนี้ บ้านเขากำลังจะถูกไฟไหม้ ในอีกสองวันข้างหน้า คุณคิดว่าเขาจะทำสิ่งไหนคุณคิดว่าเขาจะทำเล่นอยู่ไหมเขาคงไม่มีเวลามาทำเล่นหรอกถ้าเขาไม่อยากสำเร็จจริงๆเพราะบ้านหลังใหม่เขาต้องสร้างมันให้ได้ เนี่ยแหละครับคนที่ต้องประสบความสำเร็จ ข้อสุดท้ายเราต้องคิดถึงเป้าหมายเสมอทำไมเราต้องคิดถึงเป้าหมายเสมอ ระยะเวลาระหว่างทางที่เราจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้เดินไปสู่ความฝันที่เราต้องการเดินไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการมันจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมาทดสอบเราคุณจำไว้เลยว่าถ้าคุณไม่เจอปัญหา แสดงว่าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จถ้าคุณเจอปัญหามากๆอุปสรรคมากๆแสดงว่าคุณใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วถ้าเราคิดถึงแต่ปัญหาแสดงว่าเรายังอีกไกลกับเป้าหมายที่เราต้องการ ถ้าเราคิดถึง เป้าหมาย คุณจะไม่มีวันว่าจะไม่ไปถึงเป้าหมายเพราะ เป้าหมาย มันจะเป็นเหมือน คนกำลังจะกลับบ้านเราจะคิดถึงบ้านเราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงกับข้าวที่แม่ทำรอให้เราแล้วมันจะมีความสุขในระหว่างที่เรากลับบ้าน ถ้าเราไม่มีความสุขระหว่างที่เดินทางกลับบ้านเราคิดแต่ปัญหาต่างๆ แน่นอนครับ ระหว่างที่เรากลับบ้านมันไม่มีความสุขไม่รู้ว่าจะถึงบ้านเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย อนาคต เราจะได้แบบไหน เราคิดสิ่งนั้นในปัจจุบันถ้าปัจจุบันเรายัง ไม่คิดถึงเป้าหมายไม่คิดอยากสำเร็จจริงๆเรายังหลงทางอยู่ยังหลงป่าหลงเขาอยู่หลงกับปัญหาอยู่แสดงว่าวันนี้ เราอีกไกลกว่าจะประสบความสำเร็จคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ